สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ วันนี้หมอรวยก็มาตามในทางของน้าคำพานะครับ พอดีเพิ่นกำลังต้มปลาทูนึ่งเด้อนะครับ ปลาทูเพิ่นนี่สดใหม่เนาะ ไปเอาซุมื้อ เป็นโรงเย็นบ่ครับ
เย็นครับ
โอ้ เป็นปลาทูโลก
สวัสดีครับ
ครับ โอ้ คือเป็นปลาทูอันสดนะครับ เพิ่นมาต้มเองเนาะนะครับ เฮ็ดเอง เป็นวิชาจากพ่อเฒ่าเพิ่นว่านะครับ ในงวดก่อนน้าคำพาเพิ่นก็ให้เกี่ยวกับฝันที่ว่าเขาปาดไส้เพิ่นเนาะ เอามาต้มนะครับ แล้วก็เย็บใหม่ ออกอายุเพิ่นนะครับ 49 ปีนะครับ วันนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าฝันบ่ได้ตียากนะครับ หมอรวยก็เลยมาตามให้เด้อนะครับ ให้พี่น้องเอฟซี พ่อค้าผู้สูงๆ คนดีๆ จังซี่ก็อุดหนุนฝากซื้อปลาทูเพิ่นแหน่เด้อนะครับ นะ เราก็เป็นคนใจดีเนาะ แบ่งปันแนวทางดีๆ นะครับ ซื้อปลาทูแล้วขอเลขก็ได้คือกันนะครับ <laughs> ถึงว่าถึงอีกแรงนึงด้วย
โอ้ย จังได๋ฝันว่าม้างเฮือน ม้างเฮือน ผู้เฒ่า เฒ่าพ่อบอกว่า ไปม้างเฮือนให้แหน่ ปวกคือจ่อหลายแท้นะ ไปม้างแล้วจังได๋ ม้างไปม้างมา เฒ่าพ่อมา เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่า ม้างเฮือนกูแหน่สู เฮือนกูคือปวกหลายแท้ เพิ่นว่า ม้างบนเติบไปแล้ว ม้างแต่ข้างบนลงมา เหลือแต่ข้างล่าง เหลืออีกชั้นหนึ่งตกลงมา ผู้เฒ่าพ่อเนี่ยเลยบอกว่า มึงเจ็บบ่ล่ะ โอ้ย บ่เจ็บดอกพ่อ ผมบ่เจ็บ บ่เจ็บก็ขึ้นไปอีกต่อตัว ไปเฮ็ดมาให้มันแล้ว นั่นแหละเพิ่นว่า เห็นจังได๋ฝันผมเห็นพ่อเฒ่าพ่อม้างเฮือนบัดนี้ก็ม้างได้แล้วเพิ่นก็หายบาดนี้นี่
ม้างแล้วเห็นไหมเนี่ยได้ฝัน
ม้างได้แล้วเพิ่นก็หายบาดนี้นี่ เขาตกลงมาแล้วเพิ่นฝันมันม้างเขาได้แล้ว ม้างเขาได้แล้วดิ
เพิ่นเลยบอกขึ้นไปข้างบนมาเนี่ย
เขาตกลงมาก่อน เออ ตกลงมาแล้ว มันก็บ่ได้สูงนะ ใส่แค่ชั้นเดียวหนึ่งเนาะ
ครับ ก็เลยขึ้นไปใหม่
ก็เลยขึ้นไปใหม่
บัดนี้ม้างชั้นบน ไอ้ชั้น
หลังคาเฮาม้างเรียบร้อยหมดแล้ว
ชั้นใต้นี่ม้างหลังคาเรียบร้อย
ม้างหลังคาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่อันพื้นข้างล่าง เทิงๆ นี่ แบบชั้นหนึ่งนั่นน่ะ
ครับ แล้วจะเบิดพอก็เสีย
บาดนี้เฮาม้างก็ตกอยู่ท่านนั่นน่ะ เฮาตกลงมาแม่นบ่ ตกลงมาจากพื้น มันก็ตกลงอยู่ยังยิงย่อลงล่ะบาดนี้ ครับ เจ็บบ่ บาดนี้ โอ้ย บ่เจ็บ แต่พ่อก็เลยไว้บ่ต้องว่าขึ้นไปได้ว่า พ่ออยากม้างมันแล้วเด้พ่อ ผมอยากม้างมันแล้ว ม้างแล้วแล้วยังสำบาย บาดนั้นโดนเติบม้างแล้วแล้ว เพิ่นก็หาย เฮาก็ขึ้นไปต่อนะ เฮาขึ้นไปต่อ
พ่ออันยังคำพาอายุเท่าไหร่
ฮะ
พ่อน้าคำพาเพิ่นอายุเท่าไหร่ตอนเสียชีวิต
89 ปีไหม
89 เสียเนาะ
แม่น
เอ้า เราบ่คือบ่เฒ่าหรอ
เฮ้ย 89 คืออยู่ว่ามันสิเฒ่าเนาะนี่
เออ เพิ่นส่งมาเฒ่าเด้อ ผมนึกว่าลาวอัน 70 กว่า 80 น้อยๆ นี่
เอ้ย
ป๊าด
88 มันขึ้นในปีหนึ่ง
เออ ป๊าด มันจะมันดันเติบเด้เนาะ แสดงว่าปล่อยเฒ่าตัวนี่ นึกว่าลาวอายุปานนั้นเนาะนะครับ อายุพ่อนาคำพานี่คืออายุ 89 ปีอยู่ข้างโลงเด้อนะครับ แต่ว่าตอนเสียชีวิต 88 ปีนะครับ พ่อบอกมาม้างเฮียนว่าปลวกขึ้นเฮียนนะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่อ้าย
45 วางซั่นไหม
45
เออ มันคือออกไปแล้วยังว่า
45 หมู่ 3
แม่น 53 บ่งวดนี้
เออ 53 43 อยู่แล้วซั่น เอา เดี๋ยวข่อยไปเขียนตัวเลขเด้อบัดนี้ จะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกัน นะครับ อุดหนุนปลาทูนาคำพาเด้อนะครับ ปลาทูเพิ่นก็ถือว่าสดใหม่เนาะ ไปเอาอยู่ เพิ่นยังอยู่ไอ้ห้องเย็นนะครับ ไปเอาใหม่ซุมื้อนะครับ ขายเบิดซุมื้อไว้
แม่นเบิดซุมื้อ
แสดงว่าปลาทูเขาแซ่บเลยเนี่ย ลูกค้าติดแล้ว นะครับ ก็เห็นเพิ่นไปทางไหนก็อุดหนุนเด้อนะครับ ลูกค้าใจดี เอา เดี๋ยวบ่เลยขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ โดนไปอ้าย โดนได้ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วเด้เนาะ
เฮ้ย บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว
นะครับ เพิ่นเสียชีวิตได้จักปีแล้วเหรอ หลายปีเด้เนาะ 3-4 ปีเด้เนาะ
5 ปี 4 ปี 5 ปี
ฮอดได้บ่ แล้วมันเสียหลังเมียบ่บ่
ไส
เสียหลังเมียผมนะว่า
จักแล้ว บ่ได้นี่เด้อ
เนาะ
จำบ่ได้เด้อ
5 ปีละ
ประมาณ 5 ปีเนาะนะครับ อายุ อันนี้เป็นอายุตอนเสียชีวิตเด้อนะครับ
จ้ะ
เฮาก็แต่ว่าบ่รู้ พ.ศ. เกิดเนาะนะครับ
เพราะว่าลาวตายก่อนท้องไง ก่อนบักหมาน้อยไง
ตายก่อนลูกสาวหลาน หลานเกิดเนาะ
เอ้ย ปอนนี่ 4 ปี 4 ปี 4 ปี
แต่ประมาณ 4 ปีเนาะ
4 ปี
ครับผม แล้วนะครับ ก็สิลงอายุให้เนาะ คืออายุพ่อนาคำพานะครับ อายุ 89 ปีนะครับ ตอนเสียชีวิตนี่ 88 นะครับ ข้างโลง 89 นะครับ บ้านเลขที่เป็น 45 หมู่ 3 เว้ย พี่น้อง พบฝันซึ่งวันมาหันเนี่ยเนาะ ทื่นมันคักเนี่ยเนาะ มันออกไปแล้วนะครับ
มันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว มันเลยว่า เพิ่นตกลงล่าง มันก็ออกเลขล่างแล้วหันเนี่ย มันเพิ่นปีนขึ้นบนเนี่ยมันเนี่ย อาจจะเป็นบนก็ได้นะครับ 45 อย่าถิ่มเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ้านเลขที่ 50 บ้านเลขที่ 45 หมู่ 3 เนาะ ก็ตัด 53 43 แล้วก็ 45 เด้อนะครับ ให้ไปเน้นก็สิเน้น 43 53 นี่ล่ะ แต่ว่าให้หมอรวยบ่ถิ่มแท้ๆ คือว่า 45 เป็นขึ้นบนเด้อบาดนี้ครับเนี่ย ตกเฮียนลงมาแล้วขึ้นไปใหม่เนาะ ก็อาจจะเป็นบนก็ได้นะครับในวันนี้นะครับ ยังก็เกิดขึ้นได้ หรือพี่น้องจะมัก 43 53 ก็ได้นะครับ ส่วนอายุพ่อเพิ่นนี่ 89 ปีนะครับ อ้ายมักตัวใดเนี่ย ให้ตัววง ให้ตัวเน้นเนี่ย ระหว่าง 43 53 45 มักตัวใด
ว่า 53 อะไร
มัก 53 บ่ เอาเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเลยวงให้เด้อนะครับ เพราะว่าต้องวงจักหน่อยนะครับ แม่เก๋เป็นไง ลูกชายบอกไป
บ่
เพิ่นจะว่าไงเนาะ น้องปอนเนาะ
บ่
สิวง 53 ให้เนาะนะครับ วง 53
ครับ ก็งามอยู่
แต่ว่า 45 ก็แปลกอยู่เด้ แต่แปลกตรงว่าเราตกลงมาแล้วเราขึ้นไปใหม่เห็นไหม หรือมันจะขึ้นบนนั่นเนี่ย เพราะบ้านเลขที่เพิ่นน่ะมันน่ะ 45 นะครับ ตกแล้วก็ขึ้นไปใหม่
ต้องว่าถามเพิ่นเนาะ เจ็บบ่ บ่เจ็บ ปีนขึ้นไปอยากให้มันแล้ว
เออ นะครับ
เพิ่นใส่สุดแบบใดบุ สุดลายแฮงใดบุ สุดลายแฮงใดบุ
ครับผม เอานะครับ บ้านเลขที่ก็ 45 หมู่ 3 มันก็ได้ตัดให้ 43 53 45 แต่ว่าตัวเพิ่นมักเนี่ยมัก 53 เด้อนะครับ น้าคำพา อายุพ่อเรา 89 ปีนะครับ ก็ให้โชคให้หมานนำน้าคำพาเด้อนะครับ คนฝันแม่น งวดก่อนก็ออกอายุเพิ่นคักๆ เนาะ 49 ปีนะครับ โอ้ย ฝันคักฝันแน่เนาะ คนปาดใส่เอามาต้มเลย หยิบไปขึ้นเลยจ้ะ เลือดก็อาบตัวเนี่ยนะครับ วันนี้แม่เก๋ก็คือกันเด้ แม่เก๋ก็ฝันเสือกัดคอ วันนี้เลือดอาบตัวคือกันนะครับ ก็อายุเพิ่น 42 ปีได้อแม่เก๋นะครับ ให้ผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปแม่เก๋ก็ย้อนไปเบิ่งเด้อนะครับ มาเลยลงไปแล้วนะครับ ก็หามันบ่เข้าของเมียกับของสามี บ่เข้าสามีก็เข้าเมียนี่แหละนะครับ เดี๋ยวน้องปอนนี่รอจักหน่อย ให้เพิ่นบอกเองนะ เฮาอย่าไปถามดูนะครับ
โอ้ย บ่ เพิ่นไปทั่วทีป
นะครับ ให้เฮาไปถามมันดู เพิ่นก็สิบ่บอกเนาะ เด็กน้อย บอกก็บ่แม่นนะครับ ก็ให้เพิ่นบอกเองนะครับ เอาความฝันพ่อกับแม่ไปก่อน เพิ่นมีแต่พูดแม่นดอกพี่น้องนะครับ ให้โชคให้หมานนำน้าคำพาเด้อนะครับ กายไปกายมาเห็นมันขายปลาทูทางใดก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนให้แน่นะครับ สำหรับพ่อค้านะครับ ผู้เพิ่นนั่นมีน้ำจิตน้ำใจดีเนาะ ทั้งแบ่งตัวเลขนะครับ ทั้งขายปลาทูแซ่บๆ ไปสู่พี่น้องนะครับ เพิ่นขายในอำเภอห้วยเม็กเฮานี่แหละนะครับ ก็ขายในบ้านหนองหว้าก็ไปมันไว้ หนองหว้าห้วยเม็กไปเคยไปบ่
เคยไป
โดนๆ ต้องไปบ่ หรือมีลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่ง
โอ้ นะครับ ห้วยเม็ก ปะโอ นาคอ คำบ่อแก้ว คำฮ้อเสียเนาะ ไปเบิดสุบ้านเนาะ เสียงดีๆ ดอกนะครับ เสียงดี หุ่นดีๆ ดอก เพิ่นสูงยาวเข้าดีเด้ คนหล่อ คนหล่อนะครับ เสียแต่ว่าเต้นคือหมู่บ่เป็น เขากำลังดังในช่วงเต้นช่วงนั้น เอานะครับ ขอบคุณน้าคำพาหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆ นะครับ เอานะครับ หมอรวยสรุปนะครับ งวดนี้นะครับ น้าคำพานะครับ เพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นพาไปม้างเฮียนนะ ว่าเฮียนปวกจ๋อนะครับ ปวกจ๋อเฮียนพังแล้วนะครับ ไปม้างให้แน่นะครับ เพิ่นเลยไปม้างชั้นบนเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ วงไงอยู่ชั้นสองอะเนาะ ตรงพื้นเนาะ
ก็ขึ้นไปปูพื้นเด้ ชั้นแรกกันเด้
เออ เออ
บนชั้นสองสุดเด้ ชั้น
เออ แรก อันนั้นล่ะ ชั้นแรกไม้พื้นมันนะ
เออ
พื้นเฮียนนั่นล่ะ
พื้นเฮียนเก่า
เขาเลยตกลงหั่น
ตกลงพื้นว่าตกลงดินเลย
ตกลงดินเลยบัดนี้
ตกลงดิน แต่พอได้ถามว่าเจ็บบ่ บ่เจ็บ
ก็เลยขึ้นไปใหม่
เลยขึ้นไปใหม่ เลยขึ้นไปใหม่
ครับผม บัดม้างเรียบร้อยเบิด พ่อก็ไปแล้ว
พ่อก็บ่บอกหยังครับ ถามต่อพ่อนี่ไปไสล่ะ นะ ถามพ่อลุงว่า เอ้า อีพ่อไปไส เอ้ย อีพ่อยังไงมีเนาะ บ่เห็น
เด้
ห่วย บ่เห็นจังใด ผมเห็นอยู่ในวาง
โอ้ ระวังสิเนาะ เอานะครับ เพิ่น บ้านเพิ่น บ้านเลขที่ 45 หมู่ 3 นะครับ 4 กับ 5 ออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นไปบ้าน ตกลงมาแล้วขึ้นไปใหม่ก็บ่แน่นะครับ อาจจะเป็น 45 บนงวดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหมอรวยก็ตัด 43 53 ตัวเพิ่นมักดีๆ เพิ่นก็เน้นให้ 53 เด้อนะครับ ส่วนอายุเพิ่นพ่อเพิ่นนี่ 89 ปีนะครับ ห่างกะโลงเนาะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่มให้ปีหนึ่งให้มันดีๆ ก็คือ 88 ปีนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ เว้าให้ละเอียดเบิดแล้วนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังนำน้าคำพาเนาะนะครับ เอิ้นพ่อได้กันล่ะ คือพ่อน้องปอนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าน้าคำพาหมอรวยนี่ก็ห่างกันบ่หลายเนาะนะครับ ก็เลื่อนหน้าเนาะนะครับ เอาให้โชคให้หมานนำน้าคำพาเด้อนะครับ งวดนี้เฮงปังสุขสุขคนนะครับ ฝากเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนั่นแหละนะครับ เพิ่นก็ส่งลูกเรียน ปวส เนาะ กำลังใส่เงินใส่ทองนะครับ ก็หาเงินปลาทู หาเงินขายปลาทูเลี้ยงน้องปอนนี่แหละ แล้วก็ส่งลูกเรียนนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับ เป็นสะพานบุญให้ ให้โชคให้หมานก็ต้องคอยตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ พี่น้องหมานนำเพิ่นในงวดนี้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ